โอ้ยอะไรเนี่ย เพื่อนก็ไม่อยู่ แล้วนี่พี่บีมไปไหนเนี่ย นี่คิดจะเบี้ยวใช่ไหมเนี่ย
ไหนไหนใครเบี้ยวใครเบี้ยวใครว่าฉันเบี้ยวฉันน่ะมาก่อนเธอตั้งนานแล้วเธอน่ะมาสายเอง
เอ้าแล้วไปอยู่ไหนเราถึงไม่ยอมมาฮะ
เอ้าก็เธอน่ะมาสายฉันขี้เกียจรอฉันก็เดินเล่นอยู่แถวเนี่ย
ทำไมไม่บอกกันก่อน ยังไงถ้าเกิดว่า เธอจะออกไปเดินเล่น
เอ้า ท่านผู้ชมรอดูอยู่นี่นะ
ฮะ จริงเหรอ
ฮะ
เออจริง
จริงด้วย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันชื่อเด็กหญิงพัทราพรมิเขียวค่ะ อยู่ชั้นป ห้าทับสองโรงเรียนมินบุรีค่ะ
ดิฉันชื่อเด็กหญิงพัชยายอดทองดี สายชั้นป สามทับห้าโรงเรียนมินบุรีค่ะ
วันนี้เราจะมาเล่นตลกกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ พวกเรามาจากสองสาย Sing and Song เชิญรับชม
สอง
เชิญรับชมการแสดงตลกได้ในเวลานี้เลยค่ะ เชิญเลยค่ะ น้องนิ้มมา โอ้ย อยู่ไหนเนี่ย นิ้มอยู่ไหนฮะ
ขณะนี้เรากำลังจะไปกินมะม่วง
เฮ้เฮ้มานี่ก่อนมานี่ก่อนอย่าหนีท่านผู้ชมนะคะ นี่ค่ะ เบี้ยวค่ะ เบี้ยวค่ะ ต้องโดนลงโทษนะคะ
ใช่เบี้ยวมากนี่ไงเบี้ยว
ต้องโดนลงโทษค่ะ หันหลังค่ะ อย่าค่ะ อย่าไม่ดีไม่ดีนะคะ หันหลังนะคะ เปรี้ย โอ้ยท่านเจ้าคุณค่ะ อย่าทำอะไรฉันเลยฉันเจ็บมากเลยค่ะ
มีม้านั่ง
ฉันไม่ใช่มาแล้วค่ะ ฉันเป็นนางสาวสีสยาม เป็นมินชาลิดาค่ะ นะคะ
ไปกินมะม่วงดีกว่า
ไม่ดีค่ะ ไม่ดี ไม่เบี้ยวท่านผู้ชมนะคะ ดีค่ะไม่ดีมานี่ค่ะมานี่ค่ะ ดูสิคะ เบี้ยวค่ะ นี่ค่ะ เบี้ยวค่ะ ต้องโดนลงโทษค่ะ เดี๋ยวลงโทษค่ะเดี๋ยวลงโทษค่ะ ลงโทษแล้วนะคะ ปิดตาค่ะ หันหลังค่ะ ตรงนี้ค่ะ <laughs> นี่คือการแสดงนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณนะคะ งั้นวันนี้เราก็จบแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
<laughs> เบี้ยวค่ะ เบี้ยว